ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เกม OMG สอง มาอยู่กันในเซิร์ฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ มีท่านผู้ชมขอมาก็นานแล้วแหละเออยังยังยังไม่นานเท่าไหร่ ประมาณน่าจะสองสัปดาห์เห็นจะได้ นะครับเขาขอมาสอง ไอ ดี นะ เซิร์ฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้าผมจำผิดต้องขออภัย แต่ว่าเซิร์ฟที่สองเนี่ยเป็นเซิร์ฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ชื่อว่า Water นะครับ หรือว่า Water นะฮะ เขาบอกผมเป็นภาษาไทยนะครับ เขาบอกว่าชื่อในเกมเขาเป็นภาษาไทย วอแหวนสระอา ลอลิงสระเอทอทหารออ่างรอเรือกรัน Water แต่ผมมาหาดูใน ในบอร์ดไม่เจอนะครับ เจอเป็นชื่อ Water ที่เป็นภาษาอังกฤษ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น ไอ ดี นี้แหละ อยู่อันดับห้า ของอันดับพลังรบนะครับ อยู่อันดับห้า <coughs> คนนี้ก็เป็น ผู้ชมประจำช่องเลย แล้วก็เป็นไกด์แนะนำประจำช่องเลยนะครับ ขอสรรเสริญ ขอสรรเสริญ เขาเล่นมาสาม ไอ ดี แล้วเล่น ไอ ดี ไหนก็โหดนะฮะ ไม่รู้ว่ามีเคล็ดลับอะไร เป็นสายฟรีด้วย เนี่ย เล่น ไอ ดี ไหนก็โหด โอ้ อยากจะขอวิชาจริงๆนะฮะ <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี เข้ากันเลยนะครับ เป็นสายฟรีนะครับ วี สอง Water นะครับ เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบหก พลัง สี่สิบแปด ล้านนะครับ จากกิล เอ ดับเบิลยู ดี นะฮะ <coughs> เซิร์ฟนี้ผมเคยมาแล้วรอบหนึ่ง เซิร์ฟ หนึ่งเจ็ดเจ็ด เคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตอนที่ผมกดเข้ามาในเซิร์ฟนี้เนี่ย มันไม่ต้องเล่นให้ถึงเวลหกนะครับ ก็คือกดปุ๊บเข้าได้เลย แสดงว่าผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เซ็กทองหรือเปล่า เอ้ยซุนเซ็กอะไรเหรอเขาเล่นเป็นกองกำลัง กาเซียงแบกทีมด้วยนะ นานๆนานๆจะเห็นทีหนึ่งนะครับ กาเซียงแบกเนี่ย อ่ะก็เป็นตัวส้ม สิบสอง ธรรมดานะครับ แต่ไม่ธรรมดา <laughs> อ่ะเริ่มที่ตัวหลักนะครับ อุปกรณ์ส้ม ประดับส้มนะครับ สมบัติ ยี่สิบห้า เดฟแสนสองโจม สองแสนเลือด สองล้าน ส่วนตัวแบกของเขานั้นเป็น ในส่วนของกาเซียง นะครับ เป็นกาเซียงทองด้วยนะ <coughs> ในส่วนของประดับนะครับ ก็เป็นประดับแดง สี่ดาว แล้วก็ห้าดาว อุปกรณ์แดง ห้าดาว หกดาวนะครับ แดงสามชิ้น แล้วก็ทองหนึ่งชิ้นเป็นหกดาว นะครับ เลื่อนขั้นเวลเจ็ดสิบด้วย โอ้ หมดเยอะนะ กว่าจะถึงเจ็ดสิบ ขนาดผมทำหกสิบห้าเนี่ยยังแบบ น้ำตาแทบเล็ดนะฮะ หนึ่งพันก้อนก็ไม่พอนะ กว่าจะทำหกสิบห้าได้นะครับ สมบัติยี่สิบห้านะครับ เดฟ สี่แสนสี่ โจม หกแสนสี่ เลื่อนห้าล้านสาม ผมขออ่าน skill หน่อยนะ สร้าง damage สองร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูแนวนอน มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มึนงงหนึ่ง turn อ๋อโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกาเซียงทอง ก็คงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นกองกำลังหลายๆคนที่ไม่อยากจะเล่นตัวแดงแบก อยากจะเล่นตัวส้มแบกนะครับ ก็อีเกียรกาเซียงเล่นได้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนของตันเต๋งนะครับ ตันเต๋งบวกสิบสองนะ อุปกรณ์ส้มประดับแดงนะครับ สมบัติยี่สิบห้า เดฟแสนหกโจมสองแสนสามเลือดสองล้านสาม ส่วนต่อไปนะครับก็เป็นตัวแบก เอ้ยตัวแบกอะไรเหรอตัวฮิวเลือดนะครับ หัวโตนะฮะประดับส้มนะครับ อุปกรณ์ส้ม สมบัติยี่สิบห้า เดฟ หนึ่งแสนสามโจมหนึ่งแสนเจ็ดเลือดล้านหกนะครับ แล้วก็ต่อไป อีเกียรติปลุกตื่นนะครับ อุปกรณ์แดง หนึ่งชิ้น ส้มสามชิ้นนะครับ แล้วก็เป็นประดับแดงอีกสองชิ้น สมบัติยี่สิบห้านะครับ เดฟสองแสนโจมสามแสนสามเลือดสองล้านเก้า ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นโจจูนะครับ อุปกรณ์ส้มประดับส้มนะครับ สมบัติยี่สิบห้า เดฟแสนสี่โจมสองแสนหนึ่งเลือดล้านเก้าส่วน สุดท้ายนะครับก็เป็นสัตว์เทพไปเจอส้ม ฮิวเลือดนะครับ ส่วนคู่หูก็ประมาณนี้ แล้วก็กองเชียร์เวลหกสิบอ่ะไม่ใช่เวลแปดสิบนะฮะ อันนี้การคาดเดาล้วนนะเวลหกสิบ เดาเกือบจะถูกนะฮะแต่เขาเวลแปดสิบ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองตามลำดับนะครับ อันดับสามไม่ทำนะมันคลิปมันจะยาวเกินไป และผมก็ขี้เกียจพูดด้วย คือพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยใช้เสียงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมขอทำแค่ หนึ่งกับสองก็พอนะครับ โอเค คนต่อไปนะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะ วี ไอ พี สิบ นะครับ ชื่อว่าอะไรเนี่ย M Love หรือเปล่า มิสเตอร์ R M Love เอออ่านไม่รู้เรื่องจริง เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ พลัง เก้าสิบห้า ล้านจากกิลด์เดียวกัน เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ สามอันดับแรกเป็นกิลด์เดียวกันทั้งสิ้นนะครับ โอเคนะ ตัวแรกเป็นตัวละครหลักเลยครับ อุปกรณ์ส้มประดับส้มประดับแดงนะครับ แล้วก็ สมบัติยี่สิบห้านะครับ เดฟ สองแสนห้า โจม สามแสนเจ็ด เลือด สี่ล้านสอง ส่วนต่อไปนะครับก็เป็นตัวแบกอย่าง ลิโป้ทองนะครับ ประดับแดงสี่ดาว ทองห้าดาว อุปกรณ์แดงสี่ดาวห้าดาว อุปกรณ์ทองห้าดาวนะครับ สมบัติยี่สิบห้า เดฟ แปดแสนสอง โจมล้านสอง เลือดสิบล้านนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเซียนเท่านำหัวปลุกตื่น อุปกรณ์แดงประดับแดง สมบัติยี่สิบห้า เดฟ สามแสนเจ็ด โจม หกแสนสาม เลือดหกล้านหนึ่ง ส่วนต่อไปเอ่อตัวนี้คืออะไร อ๋อ ตันเต๋งนะครับ skin นี้ไม่ค่อยเห็นเลย skin นี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ ตันเต๋งปลุกตื่นนะครับ อุปกรณ์แดงประดับแดง สมบัติยี่สิบห้า เดฟ สามแสนสี่ โจม สี่แสนสี่ นะครับ เลือดห้าล้านสาม ส่วนตัวต่อไปก็เป็นเตียวเซียนนะครับ เป็นเตียวเซียนแดงนะ อุปกรณ์ส้ม อุปกรณ์แดง ประดับแดง ประดับส้มนะครับ สมบัติยี่สิบห้า เดฟสองแสนเจ็ด เลือดสามล้านแปด โจมสามแสนห้านะครับแหมแก้เขินไปช็อตหนึ่งนะดูข้าม ต่อไปโจจูนะครับ ประดับแดง อุปกรณ์ส้ม สมบัติยี่สิบห้า เดฟสองแสนสี่ โจมสามแสนสาม เลือดสามล้านเจ็ด ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือสัตว์เทพไปเจอฮิวเลือด เป็นสัตว์เทพสีส้ม แล้วก็สุดท้ายอีกเป็น อ่ะ อะไรอะ <laughs> คู่หูนะครับ เป็นคู่หูนะ ก็ประมาณนี้ กองเชียร์เวลร้อย ไม่ถึงนะเวลเก้าห้า เดาเกือบถูกนะครับ ถ้าซื้อหวยก็น่าจะถูก <laughs> แต่ไม่ซื้อไงไม่เล่นนะ เล่นไม่เป็น อ่ะ คนสุดท้ายนะครับ เป็นสายฟรีนะ วี ไอ พี สาม นะครับ ชื่อว่า อ่า ภูนศักดิ์นะครับ ภูนศักดิ์ เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเก้า พลัง เก้าสิบ ล้านจากกิลด์เดียวกัน เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ แหม สำเนียงอังกฤษเนี่ยเป๊ะจริงๆ กองกำลังไม่ใช่นะ เขาเล่นเป็นงอกกนะครับ ตัวแรกเป็นตัวละครหลักนะครับ อุปกรณ์ส้มประดับส้มสมบัติยี่สิบห้า <laughs> อุปกรณ์ส้มนะครับ ประดับส้มสมบัติยี่สิบห้า เดฟสองแสนห้า โจมสามแสนห้า เลือดสามล้านเจ็ด ส่วนตัวต่อไปนะครับ ก็คือบุญเอ๋งบวกสิบเจ็ด เป็นบุญเอ๋งทองนะครับ ทีมนี้เล่นเป็นบุญเอ๋งแบกนะ เล่นบุญเอ๋งแบกจริงด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เอาตัวตีเป้าเดียวมาแบก ถ้าเกิดลง dungeon เนี่ยน่าจะยาก แต่ถ้าเกิดเล่น พี วี พี เนี่ย สายดึง turn เนี่ยโอ้สบายเลยนะครับ ติดตราผนึกกันรัวๆเลยเดียว อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นอุปกรณ์แดง สี่ดาว ห้าดาว หกดาว ตามลำดับ แล้วก็อุปกรณ์ทอง หกดาว ประดับแดง สี่ดาว ทอง ห้าดาว สมบัติยี่สิบห้า เดฟเก้าแสนสาม เลือดล้านสอง โจม สิบล้าน ส่วนต่อไปก็คือจิวยี่ปลุกตื่นนะครับ อุปกรณ์แดง หนึ่งดาว แล้วก็ประดับแดงนะครับ สมบัติยี่สิบห้า เดฟสี่แสนแปด โจมหกแสนเจ็ด เลือดหกล้านหนึ่ง ส่วนตัวต่อไปนะครับ ก็คือเป็นไต้เกี้ยวปลุกตื่นนะ อุปกรณ์ส้มประดับส้มสมบัติยี่สิบห้านะครับ เดฟสองแสนเก้า โจมสามแสนหก เลือดสามล้านเก้า ส่วนตัวต่อไปก็คือไต้เกี้ยว เอ้ย เสี่ยวเกี้ยวนะฮะ skin มันคล้ายกันนะ เป็นเสี่ยวเกี้ยวส้มนะครับ สวย ประดับส้มนะฮะ อุปกรณ์ส้มสมบัติยี่สิบห้า เดฟสองแสนห้า โจมสองแสนเจ็ด เลือดสามล้านสามนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือซุนกวนนะครับ อุปกรณ์ส้มประดับส้มสมบัติยี่สิบห้า เดฟสองแสนสี่ โจมสองแสนเก้า เลือดสามล้านสองนะครับ ตัวสุดท้าย สุดท้ายนะครับ ก็คือ สัตว์เลี้ยงนะครับไอสัตว์เทพคือสัตว์เทพ เป็นไปเจอส้มหิวเลือดนะครับ ส่วนคู่หูก็เขาใส่ประมาณนี้ ส่วนกองเชียร์ก็ใส่เวลร้อยนะครับกองเชียร์เวลร้อย เอาโอเคนะท่านผู้ชมสำหรับการพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วก็อันดับห้าที่เป็นท่านผู้ชมที่ขอเข้ามา แล้วก็อันดับหนึ่งกับอันดับสองที่เป็น top เป็นตัว top top ตัวเป้งๆของเซิร์ฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็ประมาณนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อคลิปหน้า นะครับฝันดีทุกคนนะ ตอนนี้ตีหนึ่งครึ่งนะครับ ไวนะเนี่ยตีหนึ่งครึ่งละโอเคนะครับเดี๋ยวขอตัวไปดูโคนันต่อก่อนละกัน เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย